นักเรียนครูชัยวัฒน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปในการหาปริมาณสารนะครับ เมื่อโจทย์มีการกำหนด นะครับปริมาณสารของปริมาณของสารตั้งต้นมาให้ 2 ชนิดนะครับ แล้วก็ให้เรา หาหลังจากที่เกิดปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ จะเกิดสารผลิตภัณฑ์จำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าโจทย์มีการกำหนดปริมาณของสารมาให้นะครับ 2 ชนิด เราจะต้อง ทราบว่านะครับสารใดนะครับถูกใช้ในการเกิดปฏิกิริยาหมดก่อนนะครับ หลังจากเกิดปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับพอเราทราบว่าสารใดหมดก่อนเนี่ยนะครับเราก็จะนำปริมาณของสารที่หมดก่อนเนี่ยนะครับไปเทียบหาสารผลิตภัณฑ์นะครับไปเทียบหาสารผลิตภัณฑ์ ซึ่งสารที่เรานำมาใช้ในการเทียบหาสารผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าสารกำหนดปริมาณ จำได้ไหมครับสารกำหนดปริมาณนะครับ โอเคทีนี้เราจะ มาคำนวณหาว่า สารใดหมดก่อนนะครับในการเกิดปฏิกิริยานะครับที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ในการหาว่า สารใดเนี่ยหมดก่อนนะครับเราก็ใช้วิธีการเทียบนะครับอัตราส่วนโมลโดยอาศัยสมการการเกิดปฏิกิริยานะครับของสารตั้งต้น แต่เผอิญถ้าเราต้องการเทียบอัตราส่วนโมลนะครับเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนหน่วยนะครับเปลี่ยนหน่วย ของสารตั้งต้นที่โจทย์กำหนดมาให้ซึ่งในที่นี้นะครับโจทย์มีการกำหนดหน่วยมาให้ในลักษณะของกรัมนั้นเราต้องเปลี่ยนจากกรัมให้เป็นโมลนะครับโดยใช้สูตรก็คือ n เท่ากับ G ส่วน M ใช่ไหมครับ ทีนี้เรา มาลองพิจารณาว่าสารใดถูกใช้ในการเกิดปฏิกิริยาหมดก่อนนะครับ จากสมการก็คือสังกะสีนะครับทำปฏิกิริยากับ กำมะถันหรือว่าซัลเฟอร์ก็จะได้เป็นซิงค์ ซัลไฟด์นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำกรัมเนี่ยให้เป็นโมลเพราะว่าเราจะต้องนำมาเทียบอัตราส่วนโมลนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เป็น n นะครับหรือว่าจำนวนโมลของสังกะสีมีค่าเท่ากับ 6.0 หาร มวลอะตอมของสังกะสีก็เท่ากับ 65 นะครับก็จะได้เท่ากับประมาณ 0.09 กว่าๆนะครับเราก็ใช้ 2 ตำแหน่งก็พอแล้วนะครับ ส่วนซัลเฟอร์เราก็จะได้เท่ากับ 3.25 หาร มวลอะตอมของซัลเฟอร์ก็ 32 เราก็จะได้ประมาณ 0.10 กว่าๆนะครับเราก็อาจจะเอาสัก 0.10 ก็ได้ทีนี้พอเราได้จำนวนโมลนะครับไม่ว่าจะเป็นสังกะสีและก็ซัลเฟอร์แล้วทีนี้เราจะมาเทียบหาว่าสารใดถูกใช้ในการเกิดปฏิกิริยาแล้วหมดก่อนหรือว่ามีสารชนิดใดที่เหลืออยู่นะครับ เราจะใช้ปริมาณของสารใดก็ได้ในการเทียบ หาว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้สังกะสีเป็นตัวเทียบ เราก็จะได้ว่านะครับถ้าเรานำสังกะสีมา 0.09 โมลจะทำปฏิกิริยาพอดีกับซัลเฟอร์เท่าไหร่ หรือถ้าเรานำซัลเฟอร์มา 0.10 โมลจะทำปฏิกิริยากับสังกะสีเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะพิจารณาได้ว่า สารใดหมดก่อนสารใดเหลือนะครับ แต่ในที่นี้เราอาจจะเอาสังกะสีมาเทียบนะครับ เราก็จะได้เป็น นะครับ สมการนะครับสมการ นะครับสมการ คุณลืมบอกไปว่า บางคนเนี่ยนะครับอาจจะมองว่าสังกะสีมีปริมาณน้อยกว่าซัลเฟอร์ สังกะสีน่าจะหมดก่อน จริงๆแล้ว มันไม่ใช่นะครับ การที่สารใดหมดก่อนมันจะขึ้นอยู่กับ สมการการเกิดปฏิกิริยาด้วยก็คือ สัมประสิทธิ์บอกจำนวนโมลที่อยู่ข้างหน้าพวกนี้จะมีความสำคัญในการพิจารณาว่าสารใดหมดก่อนหรือสารใดเหลือ แต่ในที่นี้สัมประสิทธิ์บอกจำนวนโมลมี1ต่อ1งั้นถ้าเราพิจารณาแบบง่ายๆ เราก็จะได้ว่าสังกะสีน่าจะหมดก่อนเพราะว่ามันมีจำนวนน้อยนะครับ แต่เพื่อการไม่ผิดพลาดเราจะจำเป็นจะต้องมีการเทียบนะครับอัตราส่วนโมลโดยอาศัยสมการ นะครับ เพื่อที่ทำให้เกิดความเคยชินนั้นเราก็จะได้เป็นจากสมการนะครับ สังกะสี 1 โมลเนี่ยนะครับ ทำปฏิกิริยาพอดี กับซัลเฟอร์ 1 โมล ทีนี้ถ้า สังกะสี 0.09 โมลจะทำปฏิกิริยาพอดีกับซัลเฟอร์เท่าไหร่ เราก็ได้เป็น 0.09 คูณ 1 หาร 1 ก็เท่ากับ 0.09 โมล จากตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าถ้าเรานำสังกะสีมา 0.09 โมล จะทำปฏิกิริยาพอดีกับซัลเฟอร์ 0.09 โมลด้วยนะครับ เราก็จะได้ ซัลเฟอร์ 0.09 โมล ดังนั้น จากตรงนี้เราก็อาจจะมองได้ว่าสารใดหมดก่อนสารใดเหลือใช่ไหมครับ จากสังกะสีถ้าเรานำมันมา 0.09 โมล จะทำปฏิกิริยาพอดีกับซัลเฟอร์ 0.09 โมล แต่เพื่อนเรานำซัลเฟอร์มาเท่าไหร่ 0.1 โมล ดังนั้น อะไรเหลือครับ ซัลเฟอร์ของเราเหลือใช่ไหมครับ เหลือเท่าไหร่ ก็คือเหลือ 0.01 โมลนะครับ นั้นพอเราทราบว่าสังกะสีนะครับหมด หลังจากเกิดปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์แล้วเราก็นำสังกะสีเนี่ยนะครับไปเทียบหา ซิงค์ซัลไฟด์นะครับ โดยเราผ่านมาแล้วว่าวิธีการเทียบหาอย่างไรนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาเทียบเลยแล้วกันนะครับ เราก็จะได้เป็นจากสมการนะครับ สังกะสี 1 โมล ใช่ไหมครับก็จะเกิด ซิงค์ซัลไฟด์1โมลนะครับเกิดซิงค์ซัลไฟด์1โมล ถ้า สังกะสีหรือว่าซิงค์ของเราเนี่ย 0.09 โมลก็จะเกิดซิงค์ซัลไฟด์ 0.09 คูณ 1 หาร 1 ใช่ไหมครับก็จะเท่ากับ 0.09 โมลเหมือนเดิมนะครับนั้นถ้าเรานำซิงค์เนี่ยนะครับมา 0.09 โมลก็จะเกิดซิงค์ซัลไฟด์ 0.09 โมล แต่เผอิญโจทย์ต้องการให้เราหาซิงค์ซัลไฟด์ในหน่วยกรัมนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนจากกรัมให้เราต้องเปลี่ยนจากโมลให้เป็นกรัม โดยเราก็จะใช้สูตรเดิมก็คือ n เท่ากับ g ส่วน m ใช่ไหมครับนั้นเราก็มาเปลี่ยน โมลนะครับเป็น กรัมเราก็จะได้สูตรนี้นะครับก็คือ m เท่ากับ g ส่วน m นั้น g ของเราก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหา m n ก็คือจำนวนโมลเราก็จะได้เท่ากับ ส่วน m ก็คือมวลโมเลกุลของซิงค์ซัลไฟด์ นั้นถ้าเราแทนค่าเราก็จะได้เป็น 0.09 เท่ากับ g ส่วนมวลโมเลกุลของซิงค์ซัลไฟด์ก็ได้มาจากมวลอะตอมนะครับของซิงค์ บวกกับมวลอะตอมของซัลเฟอร์ก็จะประมาณเท่าไหร่ครับ 65 บวก 32 ก็เท่ากับ 7 6 7 8 9 ใช่ไหมครับก็จะได้ 97 เราก็ย้ายข้างจาก 97 มันหารอยู่เราย้ายไปก็จะเป็นคูณใช่ไหมครับเราก็ได้เป็น 0.09 คูณ 97 เท่ากับ g แล้ว g ของเราก็เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ก็จะประมาณ 8.73 ใช่ไหมครับ นั้น หลังจากเกิดปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์เราก็จะได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับหลังจากเกิดปฏิกิริยาอย่างสมบูรณ์เกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้นะครับก็จะได้ซิงค์ ซัลไฟด์ จำนวน 8.73 กรัม นะครับโอเคไหมครับสำหรับข้อนี้ นะครับนักเรียนลองทำความเข้าใจดูนะครับผม ขอบคุณครับ